สวัสดีครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูพระ ซุ้มกอซึ่งเป็นองค์ ปฐมหรือว่าองค์แม่นะครับที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พิเศษนะครับซึ่งเทียบกับพระซุ้มกอทั่วไปแล้วจะถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็หายากมากนะครับ โดยเฉพาะเป็นพิมพ์ที่ไม่มีลายกระหนกด้วยนะครับนี่เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าซุ้มกอทั่วไปจะประมาณนี้นะฮะ ซุ้มกอที่ขนาดใหญ่แล้วถือว่าใหญ่แล้วก็ประมาณนี้แต่นี่คือใหญ่มากนะครับนี่ฮะ อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหลังเราเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าความแตกต่างเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะองค์ ใหญ่มากเห็นไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าพุทธลักษณะต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดู เราจะดูองค์แม่นะครับองค์ใหญ่นะครับนี่ครับพระซุ้มกอองค์ แม่หรือว่าองค์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ไม่มีลายกระหนกนะครับพี่น้องอันนี้เป็นแสงธรรมชาตินะครับ แสงธรรมชาติเราจะดูกันนะฮะนี่ฮะ ถือว่าเป็นพระที่มีพิมพ์ทรงที่งดงามคมชัดมากนะครับ ชัดมากปรากฏลูกตาปรากฏหูปรากฏชฎาปรากฏอะไรต่างๆที่ชัดมากๆนะครับค่อนข้างคมชัดลึกมากนะครับแล้วเนื้อหานั้นก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ จะเป็นพระซุ้มกอดำนะฮะหรือซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ที่ไม่มีลายกระหนกนะครับพิมพ์องค์นี้พิมพ์นี้ค่อนข้างหายากมากนะครับพี่น้องที่รักครับเนื้อหานั้น เราดูนะครับเราจะเห็นว่ามีความพิเศษมากนะครับมีความพิเศษ ซึ่งพระซุ้มกอดำนั้นถือว่าเป็น เนื้อที่ปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่สามารถนะครับที่จะรู้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับถือว่าเป็นสูตรที่มีความลึกลับนะครับแล้วก็ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับซุ้มกอดำนี้นะฮะ มาจนถึงปัจจุบันนะครับนี่ไหมด้านหลังนะครับนี่ครับ งดงามมากนะครับงดงามมากนะครับ ปรากฏนะครับมีความสวยความซึ้ง ยิ่งโดน เหงื่อมนุษย์นะครับยิ่งโดนการใช้งานไปเท่าไหร่นะครับองค์พระก็จะสวยซึ้งมากเท่านั้นนะครับพระแท้เนี่ยอย่างคำกล่าวของครูบาอาจารย์ที่ว่า จะไม่กลัวแดดกลัวฝนกลัวลมกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าพระถ้าเป็นพระไม่แท้นะครับโดนอะไรก็จะละลายหมดนะครับโดนน้ำโดนแดดโดนลมโดนเหงื่อนะครับแต่ว่าพระแท้เนี่ยยิ่งโดนยิ่งงามเห็นไหมครับนี่ฮะ มีความสวยงามมากนะครับงดงามมากเนื้อพระนั้นจะมีความพิเศษอย่างยิ่งนะครับองค์พระนั้นก็มีความคมความชัดมากนะฮะ โดยเฉพาะพระซุ้มกอ ที่เป็นซุ้มกอดำหรือว่าพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระหนกนี้นะ จะมีความลึกเป็นพิเศษนะฮะความลึกความคมนะความชัด ที่มีเอกลักษณ์เป็นพิเศษนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็น หนึ่งนะครับหรือว่าเป็นเอกองค์ที่หายากอีกองค์หนึ่งนะครับพี่น้องที่รักครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับเพื่ออนุรักษ์ มรดกล้ำค่าของประเทศไทยของเรา ที่มีมา อย่างช้านานนะครับแล้วก็เป็นประเทศเดียวในโลกที่มี ศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับให้เราได้ศึกษาได้อนุรักษ์ไว้นะครับงดงามมากครับพี่น้องครับ นี่ฮะพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ พิเศษนะครับหรือว่าองค์แม่องค์ปฐมนะครับ แบบไม่มีกระหนกนะครับเนื้อดำนะครับพี่น้องที่รักครับ นี่ครับสวยงามมากๆครับ ชมให้อิ่มตาเลยนะครับอิ่มนะครับงดงามจริงๆครับพี่น้องที่รักครับ เอาละครับ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ